สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะแพรวสิพามาซ่อนลูกเขียดจ้ะ
มันบ่มีมัด
เบิ่งดู
มาเด้อซ่อนลูกเขียด
มื้อนี้มากับอ่าสาวคิด น้องฟ้าแล้วก็นี่ อีกคนหนึ่งสาวทอง
ยกเอ้ยคือเปิดหน้า
เปิดเลย
เอ้ยนี่ใส่ได้ด
ลงมาเลยยางมาเลย
น้องค่ะ
อืมนี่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 กำลังสิลงเนาะเดี๋ยวไปเลาะกันเลยจ้ะไปเบิ่งกันเลยไปสระนี่จ้ะไปสาวทองป้าลูกเขียด ได้หลายอยู่ได้ป้าจะจะอ่อนเนาะหุ่นถือว่าได้หลายได้เนี่ยเฮาเต็ม
เนาะ
เออหลายหลายหลาย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอาหลานลงมาเลย
เอาลงมาเลยลงมาเลยจ้ะเอารีบลงมารีบลงมา
เอาอยากลงไปนำน้องกินอยากลงจ้ะไปนะสาวทองกับสาวคิด
เด้อ
กำลังร้อนป้าหลายแท้สาวสาวทองใส่ใส่ใส่เบิ่งเนี่ยสาวคิดป้าก็ได้หลายแท้
แล้วจับเด้อ
จ้ะใส่ใส่เบิ่งสาวคิดอู้หลายแฮง
มันบ่ทันเป็นตีนไว้
มันเป็นตีน
จ้ะโอ้โหโอ้ตาสะออนจ้ะ
ได้ดิไปเบิ่นเลย
เอาว่ะโอ้ยซ่อนท่าเขาสะทองก่อน
ไอ้คิดไปเบิ่นแล้ว
มันเป็นตีนมือแล้วเนาะ
โอ้ยอยากหายมือนั้นน่ะ
เป็นกำเป็นกำแต่อันนี้ก็ได้หลายอยู่จ้ะนี่เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้
เมื่อกี้มันบ่มีหยัง
หลายแฮง
บ่มีหยังมันละมีหยัง
โอ้ยมีแมงดานำมีแมงดา แล้วก็ลูกเขียด
ลอกตัวเองบอกอย่าลงมาเลิกได้
กำลังซ่อนเลยจ้ะได้หลายเลย
เป็นตัวหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้
ใส่ใส่ใส่นี่บาท
น้องปล่อยก่อนปล่อยก่อนอุ้ยมันสิออกนี่เห็นป่ะนี่มันออกแล้วนี่
ตัวใหญ่นะคะ
แม่แม่
บาทหนึ่งเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะ
แม่ยังนี่
ใส่ใส่แมงดา น้องฟ้า โอ้ใส่ใส่แมงดา ตัวหนึงแมงดานี่
นี่ไง
โอ้นะน้องกี้ก็ลงมาซ่อนนำ
เอาแม่เอาไว้นู่น
ขยันแท้เก่งแท้อืมผู้สาวเฮาก็อยากลงมานำ
น้องก็ดึงไว้อยู่กันนี่เสือ
ไปนะแม่คิด
นะคะดูก่อนนะคะ
เลาะไปเรื่อยๆจ้ะ
โอ้ตัวนี้แมงไง
ใส่ใส่สาวทอง
ตัวอะไรนี่เล็กๆน้อยๆตัวนี้
แมงดาน่าชื่อแมงดาป้าแมงดาจ้ะ
ไปเลย
นี่ใส่น้องกินได้ได้อยู่บ่ของน้องกินน่ะใส่เบิ่งนู้ได้อยู่บ่ โอ้ได้อยู่ ป้า ป้า ตัวพิลึกพิลึกคือได้หลายแต่บาทนี่ เอ้ย มึง หลายแห้งจ้ะ บาทเดียวเลยเนาะอันนี้
เนี่ย โอ้ยคิดซ่อนเก่งแต่ว่าโอ้ยโอ้ยแมงดาตอด
โอ้ขาเจ็บเทเด้อมันโต
บอกคุณจักว่ามีแมงดาตรงนี้
จ้ะ
มันจะเก็บออก
หลายแห้ง
เอาน้ำลายใส่เลย
จ้ะสะออนจ้ะ นี่เนาะ ลูกเขียดลูกเขียดหางดำจ้ะมื้อนี้มาซ่อนลูกเขียดหางดำ
โอ้ยได้น้อยจังเลย
ใส่ลายลึกได้เลย
ได้น้อยจัง
มันอันนั่นละดีเอ้ยก็คือนั่นล่ะ ลายเสร็จเลย
ทำไมได้น้อยจัง
สาวทองถึกแมงดาตอด เอ๊ะได้ปะนี่
น้ำลายใส่มันจะหายปวดแก้แก้แก้เคส
ตัวบ่จ้าจ้า
ไม่กล้าลงตรงนี้เลย เฮ้ยแมงดาอีกแล้ว
ได้แมงดาอีกแล้วบ่ ได้ใส่โอ้ ฟ้าได้แมงดาอีกแล้ว
ใช้เอฟ้า
นี่นี่มันตอดนี่นี่แมงดาอย่าจับแหง อย่าจับแหงน้องกินลูกมันสิตอดนี่ไงแมงดาจ้ะ
เกิดคอยมาละโม่นี่ปั๊มปุ๊บ
เอา เอาปล่อยหม้อไว้
ไก่แล้วบอก
เดี๋ยวจะสลิปได้เขาเอาขี้ขี้เนื้อโอ้สกคนได้รู้ ฮะได้แมงดา โอ้ย ตอดเจ็บอีหลีเลย
ไหวอยู่บ่
ไหว
นั่งสูงแล้ว
อ๋อมือนั่นน่ะโต
น้องยังอันนี้น้องกินบ่อันนี้นะ
น้องกีซ่อนลูกเขียด
เบิ่งเบิ่ง
ลูกเขียดมากิน
ใส่เบิ่งได้หลายอยู่บ่ บ้า มาเบิ่งอีก
อ๋อสวิงใหญ่
บาทนี้ก็หลายหลายจ้ะ
สวิงมันใหญ่เนาะมันก็เลยเข้ามึงนู้นมันเป็นตีนไปแล้วแพ้วนี่ เลย
บาทหนึ่ง
ดินมา
บาทเดียวนี่ของเราคิดนี่พิลึกพิลือมาหลาย
ลึกก็จะวิ่งจะวิ่งอ่ะจะวิ่ง
สวี
โอ้ยจุดเหยียดตีนเดียว
โอ้แม่ไม่คิดได้อะไรเบาอีกว่า
สามกำมือสามกอบปูสี่กอบ หลายแห้งจ้ะ นี่เนาะ คุณนะโอ้
เอาเข้าได้ป่ะ
เออสุดทางเอาคุณนะ หลายแท้จ้ะ
ลูกเขียดหางด
ลูกเขียดหางดำเออแพลวสิดูแลอันนี้เขาให้ดูแลหมอจ้ะ
ำดูเลยหมอ
อืม ใส่ใส่
คนยาว
มา
ไม่ต้องจะจิ้มไปปู่
มามาเล่นน้
ซึ่งมีคนนะแบบไม้หักกูหางนะ
ำ
โอ้ได้อันนี้
ใส่ใส่น้องฟ้าได้หลายอยู่บ่ลูก ใส่ของน้องฟ้า
ไหนขอนอ่ะ
นี่ใส่ของน้องกินกับของพี่ฟ้า โอ้ขอนอยู่ตอนนี้
ไม่เลิกแล้ว กระโดดขึ้นน้อง กระโดดขึ้นแอลนี่ โอ้
ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ฮะ โอ้นี่ได้แมงดาแมงดาน้องฟ้าได้แมงดาอีกแล้วน้องฟ้านี่มานแมงดาจ้ะ เอาเอาลงเลย ต้องดูแล เด็กน้อยไปนำ
เอ้ยแตงกวา
เออ มันลึกอย่าฟ้าอย่าฟ้า
แตงโมนะ
น้อง
เพิ่งมาแตงโมนะมันลงน้ำ
เขากวนมันเนาะมันกำลังหลายเลย
โอ้ยเห็นใครแม่นนางเพลวเอาจักว่านางเพลวจะค่ายจะมามือเล็กนะ
มามืออันเอ้ยคิดต้นแล้วก็เอ้ยมามือคืนน่ะ
ซองอันเทือนี่บอก
ต้นแดงยายน้ำน่ะ
ป้ามันหลายเลย
โอ้ยจะว่าพอจะคอยคิดมือฮือจากมาเอาอ่ะ
โอ้ ได้แมงดานำตัวหนึ่งนี่ดิ แมงดาจ้ะแต่ต้องระวังเฮ้ยมันจะลง นี่
กัดเด้
เป็นอะไรล่ะ เดี๋ยวเด้อ เป็นอะไรล่ะสาวทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยะบึงก่อน
เอาเอามันลงก่อน
เดี๋ยวอ๋อนี่บอก
เออ
เยอะมากเลยค่ะ
หลาย
มีทั้งแมงข้าวสาร แมงดา
หลายเลยจ้ะมื้อนี้เนาะ มาสอน
ไฟฟ้า
หลังเลิกงานมาซ่อนคือเก่า มาเด้อไผสิมาซ่อนน้ำกันจ้า
มา
มามามา มื้อนี้อยู่ไสนี่อยู่นา
นาดอนเสือ
ไฟฟ้าเธอบ้างขาน้อง น้องสิเอาขาน้องขึ้นมา
นาโค
อยู่นาโคกนาดอนเสือ ได้ลูกกบน้ำจ้ะนี่ตัวหนึ่ง บาทนี่ลูกกบ หลายขนาด เสียใส่แล้ว
ใส่เลยนะคะ โอ้ ได้เยอะจัง
ได้หลายอยู่มันต้องเอาสวิงใหญ่เนาะ
งั้นถ้ามีสวิงน้อยในเฮาอันนั้น
โอ้ยบ่คือสาวทองกับสาวคิดหน่อย ทา ทาซ่อนบ่ค่อยคือปานใดจ้ะ แต่ก็อยากมาซ่อนเนาะมันม่วน
เก่งมากเลยค่ะ นี่มันกวนแล้วมันอยู่ข้างล่างนี่แพ้ว
อืมมันขึ้นมา
โอ้ย
ป้าดของสาวทอง
ของเจ้าทองก็หลายด้วยนี่
ปู
ของไอ้คิดนะได้หลายตลอดไอ้คิด
จุดจับนี่อยาก
มานอยู่ได้ล่ะมานอยู่ได้ สาวทองเบิ่งของสาวคิดดิ ป้านี่ก็มานคือกัน โอ้ หลายจ้ะ
จับเอาก็มีได้บาท
มันเป็นอย่างเนาะ
หนึ่งสอง สามสาม
สองสามสาม
กอกใส่กอกใส่เลย
มาน้อง
นี่น้ำกายมาถึงใส่ติ๊กน้อยหมูนี่ไปหาเก็บเฮ็ดบ่ล่ะล่ะวะล่ะ ส่วนละวันของคอง
บ่
เออ
สองสามสาม
โอ๊ย เห็นนางเห็นนางแพ้วบ่
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
สาวทองไปเลาะต่อ
สามสาม
ให้บ่
สอง
ปาดโพกินแล้ว
หนึ่งสอ
สองสาม
งสามสาม
อืมโอ้แมงดาได้แมงดา
หนึ่งสอง หนึ่ง
จ้ะ นี่
ทางคุณเด้เนาะทาง
บรรยากาศเนาะหนองนี้จ้ะ
ทางนาตัวนา
มีมีทั้งหมดสามสามหนองพู้นเด้อตอนนี้ ทั้งพุ่นก็มี ข้างหลัง เนี่ย เมื่อกี้เฮามาแต่หนองข้างหลังจ้ะ ใส่ <laughs>
พากันแวบนอง
พากันแมบน้องวะ สาวคิดคักขนาดอะ
ลง
อะไรเนี่ย
เอา นั่นเลย
ม่วนขนาดจ้า
ไม่อยาก
ว่าข้างหลังเลยมา
มื้อนี้เนาะ
แมงมุม เฮ้ย
แมงดานะ
คิดน้องตายนะคะว่าสิได้อยู่ได้อข่อยเว้า
ได้
ป้าไปอีก
อืม
ไปอีกหนองนึงบ่ หนองนี้กวนมาแล้วเดี๋ยวสิไปอีกหนองนึงจ้ะ
ไปไปอีกหนองเก้านะเนาะแพรวเนาะ
น้องเก้า
จ้ะ
เมื่อเนาะเอาให้มัน
นะเถอะลูกกันกะ
เอาอีกสะก่อน
ลูกกับป้าได้เขากวดอันเขากวดเอานะฮะนั่น
จ้ะ สงสัยเฮายังบ่ได้กวนตัวนั้นน่ะ
ยังไม่ได้กวนมั้ย
เออไป
ไปไปไปหนองอีกหนองนึงน่ะไปจ้ะเดี๋ยวสิไปอีกหนองนึงจ้ะ หนองนี้ได้เต็มที่แล้วจ้ะเดี๋ยวไปต่อกันเนาะจ้ะอีกหนองนึงเนาะ
น้องขึ้นมา
ไป
โอ้ลูกน้อยก็หลายเนาะ
น้อยก็มี
อ๋อตูมันใหญ่แล้วนี่
ฮะ
เอ้ยมันละได้อยู่สั่งเพลเอ้ยบ้าน
เออ
อยากลง
อืม
ป้าเทใส่คุเลย
ลงก็ลง
เฮ้อ
เอาแยงมากวาด
บ่ละบ่ละ
เอานี่
เพื่อละมึงเอาแยง อันเอาให้เราลงมาแหละลุงลาน เป็นบ้าได้กู กูหัวยาว
ไป
เอาลงมาละแม่
ป้าน้องกีก็อยากลงไปน้ำจ้ะ
น้องได้ตัวเองตอน
เลิกจังหน่อยเนาะ
นั่นแหละกันลงมา เอ็ดเลย เนาะ บ่น้ำเย็นขึ้นมาก่อน
โอ้มือนี่เฮาคือได้อยู่ตรงตุ่มตลอดเนาะ
มาเด้อมาเด้อค่ะ
เอา
ปลาดูกี่ค้าเนี่ย
ซ่อนมือไปหนองปลา โอ้ยน้องเอ้ย โอ้ยมากอดคอมึงลูก กอดคอมือขึ้น
ร้องเลยนี่
เออ
เออร้องนั่นก็ได้เนาะดีกว่าเขาล้มข้างหน้ามันนักย่างเขาน่วงเขาหน้า
เนาะ ลองแบบนี้โยมันก็มีได้ลูกเขียดแล้วเป็นอะไรสุด
ค่อยเพราะว่าเป็นตาหลายอยู่นะ
เออ มันลูกเขียดก็ไปข้างหน้ากัน โตได้เอามาเตะ
มาแล้ว
มันสิลงไตได้หรอ
มันมันแบบว่าเฮากวนมันแล้วมันสิลงต่ำเนาะ
จะลงตั้มมัน
ลอยเอาเลย
ยังโค
โอ้ใส่ใส่
ได้บ่
โอ้โหได้หลายได้หลายอยู่
นั่นโอ้โหแม่ข้าวสาบก็ได้
โอ้โห
เออได้หลายได้หลายของสาวคิดนะ
เละกระโป
ว้าเบิ่งหน่อยทอดลง
ออกลงเลยจ้ะ
เออเออเออแม่ทอง
ขา
ชึบ
น้ำมันไหลมานี่เราไม่
มันกำลังใหญ่ไปเต็กเด่น
อืมใช่ปะ
ตัวนี้โลกนี่กำลังใหญ่
ว้า
ลูกกบ
อ๋อนี่ลูกกบ
ลูกกบสองสามตัว
จ้ะ
ตัวใหญ่
เนาะ
จ้ะ
สาวทอง มึงตาสะออน
ดู เฮลพิพัฒน์
เก่งขนาดน้องกีนก็ได้เนาะนี่ ไปนำตลอดเลยอยากลง
พอละพอละเอาไปขึ้นบัดนี้แม่สิซ่อนอีกเทื่อนึงแล้วแม่สิย่าละ
อยากเล่นน้ำเนาะ เบิ่งทรงนี่อยากเล่นน้ำได้นี่เบิ่งทรง
แอน แอน ได้ไหมคะได้ไหมคะ
บ่ได้อยู่ค่ะ มันบ่หลายคือเขาสาวทอง เขาสาวทองสิได้หลาย
อัน รับไปอีก มันเป็นอันนั้นอยู่บ่อน
ผลงาน ผลงานนี่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ดู
อ๋อมันไวเลยลูกกบจนเป็นตีเลยคิดกับป่านี่แต่อยากมาซ่อนโอ้ นี่ไงลูกกบ
น้ำกระแส
ตัวใหญ่ด้วย
เอามาใส่
นี่ไงลูกกบตัวใหญ่
เป็นผลงาน
ป้าของสาวคิด
เจ้าคิดนี่
ป้าสาวคิดน่ะหมาน สวิงมันใหญ่เนาะ
สวิงหมาน
มันอันนั้นมันใหญ่เด้ทีแรกว่าบ่เอาได้แพ้เว้ยว่ะ
แต่สะออน สาวคิดนะ
จนขึ้นมีจะได้ขอบตีอ่ะขอบตีอ่ะ จนได้ยืด
เจ้าก็เว้าได้ไหม
ฮะ
เก็บเห็ดเพาะมันนั่นก็หัวแต่เจ้านี่แหละเว้ย
จนได้เอาคางนี่เอาหาเอ็นได้เพลเอา
นี่จ้ะ นี่ มาใส่ตรงนี้ไว้ โอ้ยจะสินี่เลยนี่จ้ะ
เอาเอาไหม
มันสิ นี่จ้ะ
ว้าบาดนี้แห้งหลาย
ใส่ป้าเบิ่งเนาะสาวทองบาทเดียวบ่นี่
บาทเดียว
ลูกกบทั้งหมด
โอ้ยจะหมามขนาด
ใส่เบิ่งเบิ่งโอ้จ้ะ หลายขนาด ลูกกบ
ไก่สิเมื่อแล้วบัดแห้งออกกบ
จ้ะ
แห้งหลาย
อืม ใกล้สิกลับละลายจ้ะลูกกบเฮาเนาะ
อืม
นี่ เบิ่งจ้ะ
เอาพันหอยหน่วยนี่ไปเลี้ยงก่อน
ผลงานเฮา เต็มเลย นี่นี่นี่
อ้า
ใส่เบิ่ง ป้าเบิ่งจ้ะตาสะออน บาทละห้าหกตัว เพิ่นเอาเนาะสาวทองลูกกบทั้งหมดลูกกบธรรมชาติเด้อจ้ะบ่ได้แม่นกบเลี้ยงเด้ออันนี้
อืม โอ้ตายเลยตายลงหม้อเลย
ป้า นี่จ้ะ นี่
ก็ยังอยู่ในหม้อ
อืม
เห็นบ่จะน้อยแม่ก็ขึ้นแล้วนี่แม่เอานี่นี่ก่อน
ไว้
ไปบอกให้มันอยู่นี่นี่หลาย
อืม แฮ่งกวนมันแฮ่งขึ้นเนาะสาวทอง
อืมกวนเจ้าก็มันโม่นอยู่เท่านี้โคนนั่นงาไม้นี่ได้กับมีจัก เฮ้ย
แม่นอยู่ดอก
แมงดา
ฮะ
ครับสองครับสามไปเลยเด้อ
ป้าแมงดาบ่
อุ้ย
มันไปแล้ว
ลงเลยสินะ ตายแล้ว เอาอีกบ้างก่อน
พอได้เนาะสาวทอง
อืม บ้าน
ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮาหุ่นจักในนี้เฮาสารนะเฮาได้แต่ทอลูกกบแต่หึงแล้วแผว
ป้าเบิ่งจ้ะ แม่นแม่นแม่น
โอ้ยโอ้ย
เสียดายเราบ่รู้จักทีแรกเนาะสาวทองพู้นน่ะ
อืม
พู้นบาดละกำจ้ะ
โอ้ยที่ตะเวนตกดินแฮง
ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วจ้ะเบิ่ง บรรยากาศรอบๆเนาะ อยู่หนองเรา
โอ้ยหกโต๊ะมันหันเด้เนาะ
ทางนั้นก็อยากเมื่อแล้วทางนั้น ทางนี้ก็กำลังหมาน
กำลังหมานเดี๋ยว หมดหรือยัง
แนวใด
ได้สามตัวตัวนี้
อืม
ปิดเลยก็ได้แพลวทำนั้นอันนั้นแล้วก็
ไปเฮา
เออไป
กะเมือจ้ะบัดนี้สิกลับแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกัน
ไปหัวร้อน
น้องยังมาให้เบิ่ง
แม่
ว้าจ้ะ
มูมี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 
นี่ผลงานเฮา
อุ้ยเอาตรงไหนคะเนี่ยดอกใหญ่จังอายืนถ่ายรูปด้วยลูก
หลายเลยมื้อนี้เนาะ หลายแฮงจ้ะ
ปิดมุมนี้ด้วยปิดมุมนี้ด้วย
ลูกเขียดเนาะ ผลงานไปซ่อนมา
มุมนี้ค่ะค่ะค่ะเอาปิดมือ
อืม
อืม
มีก่อนค่ะ
อ่า
ไม่
อยู่พอเพียงนี่แล้วอยู่แต่ให้แต่หน้า
ไป
สีไปสีดู
นี่แล้วนะ
นี่สาวคิด
ค่ะ
นอนนี่บ่สาวคิดมื้อนี้
นอนแต่พี่
ป้าทางฝั่งพู้นก็มี
ไปให้ส่วนมันสักคิดแอน
จ้ะ หั่น
มังม่วงมันนะ
พูนพูนพูนสวนมันสาวคิดก็หลายจ้ะ
จ้าแล้วก็ไปท่าย
ว่าสิกลับแล้วก็เบิ่งมักม่วง
ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ขนาดหลายจ้ะ
พกน้อยๆว่ะ
มักม่วงสาวทองพู้นน่ะ
ธรรมศาสตร์เสาคิด
อืม อ๋อ บ้านเฮือน <laughs> ไอ้ เถียงนาสาวคิดพู้นน่ะ สาวทองก็กำลังเอา ไอ้หมักหมักตะกบ นี่เนาะ บรรยากาศเถียงนาเฮาจ้ะ เฮาก็สิเลาะเมือ เฮาก็สิเมือแล้วจ้ะ มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่ติดตามรับชมเนาะ ช่องเกษตรอินดี้วิถีบ้านนอกจ้า เดี๋ยวมื้อใหม่แพรวสิพาไปไส อ่า ค่อยติดตามกันเนาะจ้า สวัสดีค่ะ